สวัสดีนะครับพบกับ Two Thailand Channel กับผมคุณเกรียนกับ
คุณ
คุณBookTH นะครับ
ไม่ใช่ กูเป็นคนไทย มั่วอะไรเนี่ยอี
เอาเป็นว่าเรามาเริ่มตัดไม้กันเถอะ
อ่า ตู้ตู้ตู้
ฮ่าฮ่าฮ่าเลย
ได้ข่าวว่าวันนี้คุณอ่ะ หิวข้าวมากไม่ใช่เหรอ
วงเล็บกินไปแล้ว
ตันหนึ่งวิ คุณไปกินข้าวที่ไหนมาครับ
กินข้าวที่บ้าน
บ้านใครครับ
บ้านนี้ครับ
ทำไมคุณถึงกินข้าวครับ
ก็นี่มันเที่ยงเลยครับ
ผมคิดว่าคุณกินยาก
อันนี้น่าจะเป็นคลิปแรกของช anel เราก็ คลิปนี้เปิดมาก็อาจจะไม่ค่อยดีนะครับ
หัวเราะไปเถอะ พ่อหนุ่ม
แล้วตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
ตัวเล็ก เที่ยง 40 นาทีกับ3 ทุ่ม
รีบตัดไม้เลยครับ <laughs> แล้วอยู่ไหนอ่ะ
เราเล่น Minecraft ไม่ได้ Minecraft เข้าใจไหม ว่าไปแล้วทำไมกูไม่เป็นตัวเอง โอ้ฉัน นี่หกคุณ เรามีของจะให้เธอ
กลัวนะ
ฉันซื้อทูดิบให้เธอเอง
ทูฟาสเตอร์ไหมอ่ะ
เอาตังค์ เอาจะ วันนี้
แล้วตอนนี้คุณบุ๊กอยู่ไหนครับ
ภารกิจแรก
ไม่มาเอาหรอครับผมขอมอบภารกิจให้คุณหน่อย
มึง
ภารกิจง่ายๆครับมาหาผมก่อน
เข้าใจความรู้สึกของคุ VR Lovely Pet แล้วล่ะแม่งรู้สึกไง
คุณครับ
อะไรตัดไม้อยู่
เอาที่คุณไปครับไปคุณหินไป
ชายชาติทหารอย่างเราต้องขุดด้วยมือเท่านั้น
เดี๋ยวก็หายหรอก
มึงอยู่ไหน ไอ้หก
ผมไม่ใช่ชื่อของหกของชื่อคุณเกรียน
เขียนอะไรเห็นชื่อมึงเขียนว่า6677
ก็นั่นมันชื่อนามปากกา
นามปากกาหมายถึงมึงเป็นนักเขียนนิยายไง
ใช่ชื่อแฝง
มึงไปเขียนนิยายเรื่องอะไรอะ The Avenger ไง
แล้วอยู่ไหนเนี่ย
มุกแป๊กวะ หัวเราะไปเถอะ เดี๋ยวสักวันข้าจะแก้แค้นเอง
ผมมีของจะให้ครับเราอยู่ไหนครับ
อย่างแรกมึงอธิบายก่อนว่าเรามาเล่นโลกนี้อย่างไงและภารกิจคืออะไร
เอื้อ
ขอโทษ เฮ้ยผมไม่เกี่ยวนะครับ
ตัดไม้ ไม่ขุดหินนะครับ จะมืดอยู่แล้ว เราจะไปหลบใต้ดินกันนะครับ
วันนี้ภารกิจแรกของเราคือเราต้อง
Survivor
มึงพูดคนเดียวไปเถอะกูไม่พูดได้ ไอ้ตูดตูดตูด เราให้ที่เซ็นเซอร์ไว้เพื่อป้องกันคำหยาบคายและมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม
ผมจะให้เห็นหน้าของคุณ <laughs> คุณบุ๊กเลย
มึงเล่นดีๆไม่เป็นนี่
เป็นแล้วเมื่อไหร่จะขุดหินนะครับ
ขุดได้ตั้ง14ก้อนแล้ว
แล้วก็ช่วยขุดเป็นบ้าเลยได้ไหมครับ
เดี๋ยวขอขุดที่ขอไปขุด โต๊ะคราฟก่อน
นอนประตูครับ
โต๊ะค่ะ มุกแป๊กอีกแล้วกู เวลากูเล่นมุกกูเลยไม่มีใครเข้าใจกูเลยนะนี่
นี่เรียนแบบจากการ์ตูน